สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดแล้วนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ สำหรับในบทนี้เราจะเรียนกันหลักๆสองเรื่องด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะเรียนในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ และ เรื่องที่สองที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือเรื่องของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยนะ เริ่มจากคำที่ประวิสรรชนีย์กันก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เรามารู้จักคำว่าวิสัญชนีย์ก่อน เอ่อ สำหรับวิสัญชนีย์เนี่ยมันคืออะไรนะคะ วิสัญชนีย์ก็คือรูปสระอะนั่นเองนะคะ รูปสระอะตัวนี้เขาเรียกว่าวิสัญชนีย์นะคะ ซึ่งจะใช้ในการเขียนหลังพยัญชนะ ของภาษาไทยนะคะ ทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเลยเนาะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่ สี่ ตัวเองนะคะ อย่างเช่นเนี่ยอยู่หลังกอไก่ก็จะอ่านว่ากะนะคะ สระอะอยู่หลังจอจานเรียกว่าจะ อ่า สระอะอยู่หลังชอช้างเรียกว่าชะ สระอะอยู่หลังสอเสือเรียกว่าสะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ นี่คืออ่าวิสัญชนีย์นะคะ เขาเรียกว่าวิสัญชนีย์เนาะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องแรกกันก่อน ในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ สำหรับคำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือคำที่มีรูปสระอะผสมอยู่นั่นเองเนี่ย นี่คือรูปสระอะเนาะ อ่า คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปสระอะประสมอยู่ แล้วออกเสียงอะเต็มเสียง ก็คือว่าถ้าคำไหนมีสระอะประสมอยู่ให้หนูออกเสียงอะเต็มเสียงเลยนะคะ ซึ่ง คำที่มีสระอะผสมอยู่เนี่ย สามารถแบ่งเป็นสองอย่างสองวงตรงนี้เนาะอย่างแรกเลยก็คือคำที่ประวิสรรชนีย์ที่มีประวิสรรชนีย์อยู่ที่ พยางค์หน้าของคำนะคะส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็คือคำที่ประวิสรรชนีย์ที่อยู่พยางค์ท้ายของคำนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะ อ่ะสำหรับคำที่ประวิสรรชนีย์อยู่ที่พยางค์หน้า อ่ะหนูดูคำเนี้ยอ่ะอันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือคำว่ามะลินะคะมะลิตัวนี้มีสองพยางค์เพราะออกเสียงสองครั้งถูกไหมคะมีสองพยางค์เพราะออกเสียงสองครั้งคือมะลิทีเนี้ยอ่ะหนูสังเกตดูว่าสระอะมีประวิสรรชนีย์เนาะสระคือสระอะก็คืออ่าวิสัญชนีตัววิสัญชนีตัวนี้อยู่ที่พยางค์หน้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้น อ่าอันเนี้ยก็เลยอ่านว่ามะลินะคะ อ่ะต่อไป คำว่าประตูอ่า วิสัญชนีตัวนี้อยู่ที่พยางค์หน้าถูกไหมลูกอ่า อ่านว่าประตู นั่นเอง นะคะต่อไปอันนี้ก็เช่นเดียวกันคำว่าสะตอ วิสัญชนีตัวนี้อยู่ที่พยางค์หน้าออกเสียงอ่ะเต็มเสียงนะคะอ่านว่าสะตอ อ่า ต่อไปอ่ะเมื่อกี้เราเรียนกันในเรื่องของประวิสัญชนีที่อยู่ในพยางค์หน้าเนาะอันนี้ต่อไปเป็นประวิสัญชนีที่อยู่ในพยางค์ท้ายนะคะประวิสัญชนีที่อยู่ในพยางค์ท้าย คือคำว่าครูคระอ่าคระตัวนี้ อ่าถ้าอยู่อ่าถ้ามีรูปสระอะอย่างเงี้ยครูบอกไปแล้วว่าต้องออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะอ่านว่าครุขระ นะคะอ่ะต่อไป อ่าตัวนี้อ่านว่า ยานพาหนะ นะคะยานพาหนะเนาะ อ่าทีนี้เมื่อกี้เราเรียนกันไปในเรื่องของคำที่ ประวิสัญชนีแล้วใช่ไหม ต่อไปอันนี้เป็นคำที่ไม่ประนะคะมีคำว่าไม่มาแล้วนะไม่ประไม่ประคืออะไรไม่ประวิสัญชนีคืออะไรไม่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่นะคะไม่ต้องใส่รูปไม่มีรูปสระอะผสมอยู่เขาเรียกว่าไม่ประวิสัญชนีนะคะถ้าคำไหนที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่ ให้หนูอ่านออกเสียงอะเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ อ่านแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีสระอะอยู่นั่นเองเนาะ ทีเนี้ย ในการ เอ่อ ในคำเนาะ ในคำที่ ไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยแบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันก็คือลักษณะแรกเนี่ยจะออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้านะคะ ส่วนลักษณะที่สองก็คือออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำนะคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า อ่าอันนี้คือคำว่าขนม เวลาออกเสียง เห็นไหม ขนม ครูไม่ได้ออกเสียงว่าขะหนม ครูไม่ได้ออกเสียงสระอะเต็มเสียงใช่ไหมลูก เพราะว่าไม่มีสระอะกำกับอยู่ เพราะฉะนั้นให้หนูออกเสียงอะเพียงแค่กึ่งเสียงนะคะ คือ ขนม อย่างนี้นะคะอ่ะต่อไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันคำว่าพนา นะคะ พนาคือป่าเนาะ พนาแปลว่าป่านะคะ พนา ไม่ได้ออกเสียงว่าพะนาถูกไหมคะ เวลาครูอ่านออกเสียง ครูจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงเท่านั้น ครูจะอ่านออกเสียงว่าพนา นะคะอ่า ต่อไป อันนี้เป็นคำที่ ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่เอ่อ อยู่ระหว่างคำนะคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงอยู่ระหว่างคำ อันนี้อะไรเอ่ย คำว่าตั๊กแตนอ่ากะตรงเนี้ยไม่มีสระอะอยู่ให้หนูออกเสียงอะเพียงแค่กึ่งเสียงอ่านว่าตั๊กกะแตนนะคะ ไม่ใช่ว่า ตั๊กกะแตนอย่างนี้เต็มๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ เพราะว่าไม่มีสระอะอยู่กำกับให้หนูออกเสียงเพียงแค่ เอ่อ กึ่งเสียงเท่านั้นเนาะ อ่านออกเสียงว่าตั๊กกะแตนนะคะ อืม คำต่อไปคือคำว่าพุทธชาติอ่าทะตัวนี้อ่านออกเสียงเพียงแค่กึ่งเสียงนะคะ พุทธชาติ อ่าทีนี้ สรุปว่าเมื่อกี้เราเรียนหลักๆคือสองเรื่องก็คือเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ซึ่ง เอ่อทั้งสองคำนี้ทั้งสองอย่างและมีลักษณะการออกเสียงคำที่แตกต่างกันนิดเดียวนะคะ ก็คือว่าให้หนูจำแล้วก็นำไปใช้ในการอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง นะคะ ก็คือว่าถ้ามีรูปอะ ให้หนูออกเสียงยังไงคะ ถ้ามีรูปอะ ให้หนูออกเสียงอะ เต็มเสียงไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีรูปสระอะ ให้หนูออกเสียงเป็นยังไง ให้หนูออกเสียงอะเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับการเรียนในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน เรื่องหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ